สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องมันนี่ของเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ ภูมิภาคแห่งอำนาจ หรือที่เรียกว่า SVS นั่นเอง เป็นการต่อสู้ระหว่างภูมิภาคที่จะตัดสินระหว่างภูมิภาคที่แพ้หรือชนะ มาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่า ความคืบหน้าของอีเวนต์นะคะ ช่วงการเตรียมตัว แล้วก็ช่วงการต่อสู้ ช่วงการเตรียมตัวเนี่ย ภูมิภาคที่ชนะในช่วงนี้จะได้รับ buff การรักษาและความจุเกณฑ์ทหาร จะมีการจัดการต่อสู้ชิงปราสาทข้ามภูมิภาคขึ้นในภูมิภาคที่แพ้นะคะ ช่วงการต่อสู้ก็คือ พิชิตการต่อสู้ชิงปราสาทข้ามภูมิภาค เพื่อรับชัยชนะที่สูงสุด เข้าใจง่าย ๆ คือ ภูมิภาคที่ชนะในช่วงเตรียมตัวนั้น จะได้ข้ามไปยังชิงปราสาทที่ภูมิภาคที่แพ้นั่นเอง หากเราชนะเราก็จะได้2ปราสาทซันไฟเลยนี่คือภาพรวมนะคะ กติกาก็มีอยู่ว่าภูมิภาค2ภูมิภาคเนี่ยจะได้เข้าร่วมการแข่งขันเก็บคะแนนในช่วงแรก จากนั้นจึงต่อสู้กันเพื่อชิงปราสาทซันไฟซึ่งช่วงการจับคู่เนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มช่วงเตรียมตัววันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ช่วงจับคู่เนี่ยเราก็จะไม่รู้จนกว่าจะถึงวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเงื่อนไขในการจับคู่ก็ดูจากค่า Active แล้วก็ค่าพลังรวมของคนในภูมิภาคนะ มาช่วงการเตรียมตัวค่ะ ทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับคะแนนให้กับภูมิภาคของเราเอง สามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าอีเวนต์นะคะ ช่วงการต่อสู้นั้น ภูมิภาคที่คะแนนสูงกว่าในช่วงเตรียมตัว จะโจมตีปราสาทซันไฟของคู่ต่อสู้ได้ และปราสาทซันไฟของภูมิภาคที่ชนะก็จะถูกคุมไว้ด้วยโล่นะคะ ไม่สามารถข้ามไปโจมตีได้ ในช่วงการต่อสู้ ผู้นำค่ายของทั้งสองฝ่ายจะเข้าไปยังภูมิภาคของศัตรูเพื่อต่อสู้กับผู้นำค่ายของฝ่ายศัตรูนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าเลเวลของเตาหลอมของทั้งสองฝ่ายต้องต่างกันไม่เกิน3เลเวล คุณจะได้รับคะแนนเมื่อทหารของศัตรูถูกกำจัด หรือทหารของคุณเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ เพื่อความเข้าใจ เราสามารถตีเตาหลอมที่ห่างกับเราไม่เกิน3เลเวลนะ หากเราเกิน3เลเวลเราก็จะได้แค่ทรัพยากรแล้วก็ทหารเราก็อาจจะเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้รับคะแนนจากอีเวนต์นี้นะ หมายเหตุเขาบอกว่า เมื่อระดมพลอยู่จะพิจารณาจากเลเวลเตาหลอมของหัวหน้าทีมระดมพล และเมื่อมีกำลังเสริมในสนามรบ จะพิจารณาตามเลเวลเตาหลอมของทีมที่ช่วยเหลือ ซึ่งก็คือเมื่อเราเข้าระดมพลของเตาหลอมเลเวล 7 ใช่ไหมคะ คะแนนที่เราได้ก็จะมาจากเตาหลอมเลเวลที่ห่างจากเตาหลอมเลเวล 7 มา 3 เลเวลนะ ไม่ว่าเราจะอยู่เลเวลไหนตอนนี้เราก็คือเตาหลอมเลเวล 7 นะคะ เพราะว่าเราเข้าระดมของคนที่เตาหลอมเลเวล 7 และอีกแบบหนึ่งก็คือ เมื่อเพื่อนของเรามาสนับสนุนของเราที่เตาหลอมของเราใช่ไหมคะ สมมติว่าเราเตาหลอมเลเวล1นะ แต่เพื่อนเราเตาหลอมเลเวล7คนที่มาตีเตาหลอมของเราจะได้คะแนนจากเราเมื่อเขาห่างจากเลเวล7คือ3เลเวลนะคะ ตรงนี้ไม่งงกันนะ ต่อไปข้อ 3 หากภูมิภาคที่เข้าไปโจมตีนั้นนะชนะ ผู้นำพันธมิตรที่ครอบครองปราสาทซันไฟจะแต่งตั้งให้พวกเขาหรือพันธมิตรเป็นประธานาธิบดีสูงสุดของทั้งสองภูมิภาคนะคะ ตำแหน่งประธานาธิบดีของผู้แพ้รอบนั้นก็จะว่างลง เราสามารถได้รับคะแนนจากการกำจัดศัตรูโดยใช้ปราสาทซันไฟและป้อมปืนด้วยนะคะ ในช่วงการรักษาภาคสนาม ทหารที่เสียชีวิตในช่วงการต่อสู้เนี่ยสามารถถูกฟื้นฟูได้โดยมีอัตราฟื้นฟูพื้นฐานที่ 30% ซึ่งเพิ่มได้สูงสุด 90% เลย 2. ซื้อและใช้น้ำยาฟื้นฟูด้วยอัญมณีหรือเพชรนั่นเอง เพื่อเพิ่มอัตราการฟื้นฟู 1% สูงสุด 10 ครั้งถึง 10% เลยค่ะ 3. ผู้นำแต่ละคนจะได้รับตำราการเกิดใหม่ 20 ชิ้น ซึ่งสามารถใช้เพื่อเพิ่มอัตราการฟื้นฟูชิ้นละ 1% ให้กับสมาชิกในพันธมิตรได้ แต่ว่าเขาต้องกดขอความช่วยเหลือก่อนนะ ผู้นำแต่ละคนสามารถได้รับการช่วยเหลือจากพันธมิตรได้สูงถึง 50 ครั้ง ข้อสุดท้ายจำนวนทหารที่ฟื้นฟูขึ้นอยู่กับทหารเสียชีวิตที่ระบุในรายงานการต่อสู้ของช่วงการต่อสู้นะคะ
จะเนี่ย
ไม่รวมทหารในศูนย์เกณฑ์ทหารนะ เข้าใจง่ายๆก็คือ เราจะสามารถฟื้นฟูทหารที่เสียชีวิตได้ในกิจกรรมนี้เท่านั้น ด้านกติกาอื่นๆนะคะ เมื่อการต่อสู้ชิงปราสาทระหว่างภูมิภาคได้เริ่มขึ้น สิทธิพิเศษจากตำแหน่งของทั้งสองฝ่ายจะถูกเคลียร์หรือเป็นโมฆะนั่นเอง ภูมิภาคที่ยึดครองปราสาทซันไฟเป็นเวลา 3 ชั่วโมงก่อน จะเป็นผู้ชนะ หากไม่มีผู้ใดสำเร็จเป็นเวลา
สำ
3 ชั่วโมงติดกัน ภูมิภาคที่ยึดได้นานที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ เราจะแทนภูมิภาคที่ชนะช่วงเตรียมตัวว่าผู้โจมตีนะคะ ส่วนผู้ป้องกันก็คือภูมิภาคที่แพ้ช่วงเตรียมตัวนั่นเอง ภูมิภาคที่ชนะนั้นจะสามารถแต่งตั้งประธานาธิบดีสูงสุดที่ปกครองทั้งสองภูมิภาคได้เลยค่ะ โดยเขาเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบการแต่งตั้งและส่งรางวัลทั้งสองภูมิภาคเลย แล้วก็หากฝ่ายที่ป้องกันชนะ ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยทั้งสองที่ยึดครองปราสาทซันไฟได้ยาวนานที่สุดจากแต่ละภูมิภาค จะสามารถแต่งตั้งประธานาธิบดีของภูมิภาคตัวเองได้ ก็คือถึงเราจะแพ้ช่วงเตรียมตัวแต่หากเราชนะช่วงชิงปราสาทซันไฟเนี่ยเราก็จะสามารถแต่งตั้งประธานาธิบดีเป็นของภูมิภาคของตัวเองได้นะคะ เราสามารถย้ายถิ่นฐานไปยังอาณาเขตของพันธมิตรใดๆในภูมิภาคของฝ่ายตรงข้ามได้นะ และเราก็จะไม่สามารถโจมตีสิ่งปลูกสร้างของภูมิภาคที่เราย้ายไปได้นะคะ ป้อมปืนช่วงปราสาทซันไฟ หากเรามาจากภูมิภาคเดียวกันมันจะไม่เกิดผลนะ แสดงว่าแต่ละพันธมิตรในภูมิภาคเดียวกันต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการยึดปราสาทซันไฟแล้วก็ป้อมปืนนะคะ ต่อไปจะเป็นการรับคะแนนนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ช่วงก็คือช่วงการเตรียมตัวและช่วงการต่อสู้ ช่วงการเตรียมตัวเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ช่วงด้วยกัน แต่ละช่วงก็จะมีภารกิจที่ซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างนะคะ อย่างใช้คริสตัลไฟเนี่ยจะมีทั้งช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 แล้วก็ช่วงที่ 5 อย่างภารกิจเพิ่มคะแนนด้วยเครื่องรางเนี่ยจะสามารถเพิ่มคะแนนได้ในช่วงที่ 1 ช่วงที่ 3 ช่วงที่ 4 นะคะ ดังนั้นก่อนจะใช้ไอเทมอะไรก็ดูดีๆนะคะ ว่าวันนี้มันได้คะแนนหรือเปล่า เก็บไว้ใช้ในวันที่ได้คะแนนนะ เราจะได้อันดับสูงๆ แล้วก็จะได้ช่วยภูมิภาคของเราด้วย การรับคะแนนช่วงการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นการยึดครองปราสาทและป้อมปืนเพื่อรับรางวัลมากมายกำจัดทหารของศัตรูที่มีเตาหลอมเลเวลใกล้เคียงกับเราทำให้ทหารของศัตรูนั้นบาดเจ็บเพื่อที่จะได้รับคะแนนนะคะ ส่วนรางวัลก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งรางวัลช่วง รางวัลอันดับแล้วก็รางวัลชนะนะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างรางวัลกันดีกว่านะ ฮีโร่แห่งฤดูกาลคืออะไร ก็คือเมื่อเราทำอันดับของภูมิภาคแห่งอำนาจเนี่ยได้ระดับที่สูง เราจะได้ชิ้นส่วนของฮีโร่แห่งฤดูกาลมาเยอะมากเลย และเมื่อเราทำภารกิจของแต่ละวันในระยะเตรียมตัวได้ครบตามที่เขาให้มานะคะ เราก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญซันฟ้าคริสตัลไฟเร่ง speed แล้วก็ทรัพยากรนะ และเมื่อเราทำครบ 3 กล่องนั้นเราก็จะได้เหรียญนะคะ เหรียญนี้เอาไว้แลกรางวัลนะ เป็นเหรียญภูมิภาคเนี่ยที่เอาไว้ใช้แลกม้วนประภาคาร เพชร แล้วก็ชิ้นส่วนทอง แล้วก็คริสตัลไฟ แล้วก็เร่ง speed นะคะ ซึ่งถ้าหากเราทำครบ 5 วัน ตอนวันเสาร์5โมงเย็นเนี่ย เราจะได้เหรียญภูมิภาคทั้งหมดครบทุกอันเลย แต่เราต้องทำกล่องทุกวันนะคะ ทำภารกิจให้ครบทุกวัน วันนี้เป็นวันที่ 1 นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีในการเพิ่มคะแนนนะแล้วก็กดใช้คริสตัลไฟไปได้เลย เราใช้ไป 115 คริสตัลไฟนะคะ มาดูกันว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็กดเร่ง speed ไปทั้งหมด 14 ชั่วโมง คะแนนที่ได้ก็คือ 342,460 นั่นเอง โอ้โห แค่นี้ก็ได้กล่องครบ 3 อันแล้ว ดังนั้นเราก็เก็บคริสตัลไฟมาอัพช่วงภูมิภาคแห่งอำนาจกันนะคะ ได้คะแนนเยอะมากเลยนะ นอกจากจะได้คะแนนเยอะแล้วหากเราทำอันดับได้ดีๆเนี่ย เรายังมีสิทธิ์ได้ลุ้น skin เตาหลอมค่ายเฮลิออสด้วยนะคะ ซึ่งมีเวลาในการใช้ 7 วัน แต่เราต้องติดอันดับในช่วงการต่อสู้ 1-50 นะ ช่วงการเตรียมตัวเนี่ย คนที่ได้อันดับ1เนี่ยได้คะแนนมากที่สุดก็จะได้ชิ้นส่วนฮีโร่ gen ล่าสุดเนี่ย 400 ชิ้น กับเพชร 100,000 เพชร แล้วก็เร่ง speed วิจัยกับฝึกทหารเนี่ย อย่างละ 40 ชั่วโมงเลย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ ทุกคนก็เก็บของไว้ใช้ในกิจกรรมชิงภูมิภาคกันเถอะค่ะ เราก็จะมาแสดงให้ดูนะคะว่าแต่ละวันเนี่ย ในช่วงระยะเตรียมตัวเราต้องใช้อะไรกันบ้าง ทุกคนก็ บันทึกไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก่อนที่จะถึงกิจกรรมนี้เพื่อเตรียมของนะ แล้วก็คำนวณดีๆว่าเราจะใช้เท่านี้วันนี้และอีกวันเราจะมีใช้ไหมก็จบไปแล้วนะคะกับอธิบายเบื้องต้นสำหรับกิจกรรมภูมิภาคแห่งอำนาจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ